สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่แผนการตลาดนะครับมหัศจรรย์ของบริษัท Join Coin นะครับ อ่า บริษัท Join Coin นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะศึกษานะครับเกี่ยวกับแผนการตลาดนะครับวิดีโอนี้นะครับอาจจะเป็นวิดีโอหนึ่งที่ช่วยให้เพื่อนครับได้เข้าใจนะครับเกี่ยวกับแผนการตลาดนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมแล้วก็ศึกษาพร้อมๆกันได้เลยครับไปกันเลยครับ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับแผนรายได้กับบริษัท Join Coin นะครับ บริษัท Join Coin นะครับสำหรับทุกๆท่านเลยครับ สามารถสร้างรายได้กับบริษัท Join Coin นะครับได้ทั้งมีทั้งหก หกช่องทางด้วยกันนะครับกับอีกสองผลประโยชน์นะครับหนึ่งเลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับกำไรจากการขายปลีกนะครับ จะมีรายได้ครับอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบบาทก็คือ สมาชิกนะครับที่สมัครนะครับเป็นแค่สมาชิกครับสามารถซื้อสินค้าในราคาสมาชิกแล้วก็ไปขายในราคาปลีกนั่นเองจะมีรายได้ตามนี้แหละครับ ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ สองนะครับรายได้ในแผนรายวันนะครับสามารถสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับต่อศูนย์ธุรกิจนะครับสามนะครับ สามารถสร้างรายได้นะครับในแผนรายเดือนนะครับสี่นะครับสี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี นะครับหรือทุกๆสี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี ขององค์กรครับเอามาหาร สองเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่แปดบาทห้าสิบบาทอ่าห้าสิบตังค์นะครับห้านะครับการขึ้นตำแหน่งในแผนรายวัน เอ็ม ดี พี นั่นเองครับหกการขึ้นตำแหน่ง เอ็ม ดี พี ในแผนรายเดือนนะครับ แล้วก็อีกสองผลประโยชน์นะครับ หนึ่งเลยค่ารักษาพยาบาลนะครับประกันชีวิตกรณี เสียชีวิตนะครับรับไม่เกินนะครับหนึ่งล้านบาทต่อศูนย์ธุรกิจนะครับ แล้วก็ค่าอุบัติเหตุนะครับหรือ ค่ารักษาพยาบาลนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุ มีดบาดหมากัดนะครับสามารถไปเบิกได้ได้นะครับครั้งละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับต่อศูนย์ธุรกิจนะครับ อ่าแล้วก็อ่าตัวอย่างที่สองนะครับการท่องเที่ยวกับบริษัท Join Coin นะครับฟรีนะครับเฉพาะคนที่ทำโปรโมชั่นได้นะครับอันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นตำแหน่งนะครับ เอ็ม ดี พี นะครับท่านสามารถอยู่ในตำแหน่งที่อ่าเป็นนักธุรกิจท่านอ่าสามารถทำโปรโมชั่นผ่านแล้วก็สามารถไปเที่ยวกับบริษัท Join Coin ได้ครับอ่าตัวนี้เที่ยวฟรีนะครับกินหรูอยู่สบายกับบริษัท Join Coin ครับ สำหรับการเริ่มต้นทำธุรกิจกับบริษัท Join Coin นะครับ อ่าสำหรับท่านนะครับท่านใดนะครับที่อ่าเข้าร่วมกับอ่า อ่าทำธุรกิจกับบริษัท Join Coin ครับท่านสามารถเป็นได้ครับหลายอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ขึ้น จี ดี นะครับสามารถเป็นทั้งในนักธุรกิจนะครับแล้วก็ เป็นทั้งผู้บริโภคนะครับ อ่าเปิดแฟรนไชส์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นซัพพลายเออร์นะครับที่เอาของมาฝากขายนะครับ อยู่กับบริษัท จอยคอย นะครับ ท่านเป็นอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ที่ท่านอยากเป็นหรืออยากจะสร้างอาชีพนะครับ สำหรับการสมัครเข้าร่วมกับบริษัท จอยคอย นะครับ การสมัครเข้าร่วมธุรกิจ จอยคอย หนึ่งเลยนะครับ ท่านจะต้องสมัครสมาชิกก่อน สี่ร้อยห้าสิบ บาท ครั้งเดียวครับตลอดชีพนะครับ ชั่วฟ้าดินสลายนะครับสำหรับสิ่งที่เราจะ พกมาด้วยนะครับสำหรับการสมัครก็คือสำเนาบัตรประชาชนครับ แล้วก็สมุดหน้าบัญชีธนาคารสำหรับสมุดหน้าบัญชีธนาคารก็มีสามธนาคารนี้นะครับ ที่ท่านสามารถที่จะเอามาเอ่อเป็น บัญชีที่จะ ให้บริษัท จอยคอย นะครับ ได้เอ่อทำบัญชีเอ่อทำหรือทำการโอนเงินเข้าบัญชีของท่านได้ครับสามธนาคารนี้ก็คือกรุงเทพแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็กสิกรไทยนะครับ สิ่งที่ได้จะอ่าสิ่งที่เรานะครับจะได้หลังจากที่สมัครสมาชิกนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับ ชุดคู่มือการดำเนินธุรกิจนะครับ แล้วก็ แคตตาล็อกนะครับ สินค้าสามนะครับยาน้ำสมุนไพรยงเหิงนะครับขวดเล็กหนึ่งขวดมูลค่าแปดร้อยบาทนะครับ เอาไปไปรับประทานฟรีนะครับสี่นะครับซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ ในราคาผู้จำหน่ายอิสระห้านะครับกำไรจากการขายปลีกนะครับตามราคาที่บริษัทกำหนดครับ อ่าหรือจะอ่าพอท่านนะครับ สมัครสมาชิกแล้วนะครับ เกิดอยากเป็นนักธุรกิจนะครับ ถ้าท่านอยากเป็นนักธุรกิจนะครับ ผมขอแนะนำให้ท่านซื้อสินค้านะครับ อะไรก็ได้ครับ ให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี นะครับ ซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ให้อ่ามีคะแนน สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี ขึ้นไปเนี่ย ท่านจะสามารถที่จะเป็นนักธุรกิจนะครับ ซึ่งบริษัทจะแต่งตั้งให้ท่านนะครับ เป็นนักธุรกิจตำแหน่ง จี ดี นั่นเอง ซึ่งจะสามารถสร้างรายได้นะครับ ในแผนรายวันก็คือสามารถสร้างรายได้นะครับ ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับ อ่าสำหรับ อ่าสินค้าของเราก็มีครอบคลุมนะครับ ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคนะครับ สุขภาพความสวยความงาม กลุ่มประกันเติมเงินนะครับ การเกษตรนะครับ เรามีครอบคลุมหมดเลยนะครับ ท่านสามารถซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ที่ท่านเคยซื้อนะครับ เพียงแค่ท่านนะครับ เปลี่ยนที่ซื้อมาซื้อที่ Join Coin หรือ เจ ซี Shop นั่นเองนะครับ หรือถ้าท่านอยากจะขึ้นตำแหน่งเร็วหน่อยนะครับ ก็ผมขอแนะนำเลยนะครับ ให้ซื้อยาน้ำสมุนไพรกินหยงเผิงครับสองขวดใหญ่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งขวดเล็กนะครับ จะตกอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท และถ้ารวมกับค่าสมาชิกนะครับ ที่สมัครไปก็ประมาณ เจ็ดพัน บาทพอดีครับ ท่านจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็น จี ดี นั่นเองจะสามารถสร้างรายได้นะครับ ขั้นต่ำเลยนะครับ วันละพันสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ อ่าทำไมผมต้องขอเอา ยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงมาแนะนำก็เพราะว่า ยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงเนี่ยมันเป็นสินค้า product ของบริษัท Join Coin ซึ่งมันจะมีคะแนน พี วี สูงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะขึ้นตำแหน่ง จี ดี เร็วๆเนี่ยนะครับ ผมก็ขอแนะนำเลยนะครับ ยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงนะครับ อ่า แล้วก็หนึ่งคนสามารถเป็นได้สูงสุดถึงสิบห้าศูนย์ธุรกิจนั่นเอง ซึ่งก็หมายความว่าหนึ่งคนครับถ้าขึ้นตำแหน่ง จี ดี แล้วจะสามารถสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และท่านสามารถเป็นได้สิบห้า จี ดี นั่นเองอ่านะครับ เมื่อสะสมคะแนนนะครับ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ คะแนนแล้วเพื่อนจะได้รับขึ้นตำแหน่ง จี ดี นะครับ สามารถสร้างรายได้นะครับ ทั้งหกช่องทางเลยนะครับ อ่าสำหรับหกช่องทางคือทางไหนบ้างหนึ่งเลยคือสมัครสมาชิก สี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็คือซื้อสินค้าในราคานะครับ สมาชิกแล้วก็ไปขายในราคาปลีก ก็อย่างที่ผมบอกจะมีรายได้ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อันนี้สำหรับคนที่เป็นสมาชิกนะครับ หรือคนที่ชอบขาย อ่า ตัวอย่างที่สองก็คือ ซื้ออ่าสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ให้ขึ้นตำแหน่ง จี ดี ก็คือ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี ครับ ท่านจะอ่าสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละหมื่นห้าพันบาทนะครับ อ่า อันที่สามก็คือท่านจะสามารถสร้างรายได้ในแผนรายเดือน อ่า ซึ่งนะครับพอท่านสะสมคะแนนนะครับ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี แล้วเนี่ย ท่านจะสามารถสร้างรายได้นะครับ ในแผนรายวันแล้วก็ในแผนรายเดือนครับ ซึ่งมันซ้อนกันอยู่ก็คือ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับหักออกมาสัก สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี ก็จะเหลือที่ สามพันสี่ร้อย พี วี นะครับ อ่า สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี นะครับตัดออกไป อ่าทำไมนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี ที่ซ้อนอยู่ใน สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี เนี่ย บริษัทเอามา อ่า เป็นรายได้นะครับในแผนรายเดือนให้เรานะก็คือทุกๆ สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี นะครับ จะเอาไปหาร สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งพอเอาไปหารแล้วจะตกอยู่ที่ประมาณ แปดบาทห้าสิบ ตังค์นะครับ ฟังดูอาจจะดูน้อยนะครับ ซึ่งถ้ามองในอนาคตแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีองค์กรหรือมีสมาชิกนะครับ ในสายงานของตัวเองสักหมื่นรหัสเนี่ย หรือแสนรหัส เพื่อนๆจะได้รับเงินตัวนี้นะครับ ประมาณเดือนละแสนบาทเลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ อันนี้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆมองไกลๆนะครับ ไม่มองใกล้ๆนะครับ อันนี้คือ สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี ที่ซ้อนอยู่ใน สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี เองนะครับ ในส่วนของเอ่อ สามพันสี่ร้อย พี วี เนี่ยก็จะเอามาคำนวณในแผนรายวัน ก็คือเป็นรายได้ในแผนรายวันให้เรา ก็อย่างที่ผมบอก อ่า สร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูในแผนรายเดือนกันบ้างที่ผมอธิบายเมื่อกี้ ฟังดูอาจจะดูงงนะครับ สมมติว่านี่คือตัวเรานะครับ เป็น G แล้วใช่ไหมครับ อ่า และถ้าเรามีองค์กรนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า องค์กรเยอะประมาณเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะครับ เพื่อนก็ลองคิดดูนะครับ เราก็เอา สี่ร้อยยี่สิบห้า พี ตัวนี้นะครับ มาหารสองดูครับ อ่า อ่า แล้วมันจะตกอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ ตังค์ใช่ไหมครับ อ่า ถ้าเรามีสักแสนองค์กรเนี่ย มันจะมหาศาลมากนะ เพื่อนๆเราคำนวณดูนะครับ ลึกลงไป สามสิบ ชั้นนะครับ อ่า ถ้ามาคำนวณแล้วมันจะดูน้อยนะครับ แต่ถ้าเรามีองค์กรเยอะในอนาคตนะครับ มันไม่น้อยเลยครับ บางคนนี่ในบริษัทจอยคอยก็หลายคนครับที่รับรายได้นะครับ จาก ในแผนรายเดือนนี้เยอะนะครับ รายได้หลักแสนนะครับ อ่านี่แค่ช่องทางเดียวนะครับ ยังไม่รวมช่องทางอื่นนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูในแผนรายวันกันบ้างนะครับสำหรับใครที่ขึ้น จี ดี แล้วนะครับ ที่อาจจะว่าอาจจะว่านะครับสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันหนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเขาสร้างกันยังไงนะครับ สมมติว่านี่คือตัวเรานะครับ ขึ้นตำแหน่ง จี ดี แล้วนะครับ จะสามารถสร้างสายงานได้สองสายงานก็คือซ้ายกับขวานะครับอ่านะครับ เรามาดูนะครับ สมมติเราขึ้นตำแหน่ง จี ดี แล้วนะครับ เราซื้อสินค้าของบริษัทขึ้นตำแหน่ง แล้วเกิดประทับใจในสินค้าก็ไปบอกต่อ สมมติว่าเรารู้จักคุณ A กับคุณ B นะครับ ซึ่งคุณ A กับคุณ B นะครับอ่า อ่าไปซื้อสินค้านะครับ เกิดชอบนะครับ คุณ A คุณ B ก็ซื้อสินค้าเหมือนกับเราเลยนะครับอ่าซื้อกินซื้อใช้นะครับ จนขึ้นตำแหน่งนะครับ จี ดี เองก็คือซื้อสะสมจนเป็นคะแนน สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี นะครับ อ่าคุณ A นะครับก็ขึ้นตำแหน่งอ่า จี ดี คุณ B ก็ขึ้นตำแหน่ง จี ดี ส่วนเราเราก็มีเอ่อองค์กรเกิดขึ้นครับ ซ้ายหนึ่งซ้ายกับขวาครับ ซ้ายมาหนึ่งขวามาหนึ่งบริษัทจะจ่ายให้ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ แต่จุดไคลแม็กซ์มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ จุดไคลแม็กซ์มันมาอยู่ตรงที่คุณ A กับคุณ B เนี่ย ไปเอ่อสร้างสายงานต่อก็คือไปแนะนำคุณกกับคุณขอนะครับ ซึ่งคุณกกับคุณขอเนี่ยนะครับ ก็ซื้อสินค้าเหมือนกับ พวกเราเลยนะครับ ซื้อสินค้าอ่าจนครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี เนี่ยก็ขึ้นตำแหน่ง จี ดี ถูกต้องไหมครับ แล้วก็อ่าคุณ A ก็มีสายงานเกิดขึ้นมาหนึ่งขวามาหนึ่งก็รับ หนึ่งพัน บาทเหมือนกับเรา คุณ B เช่นกันครับอ่าไปแนะนำคอกับงอก็มีซ้ายมาหนึ่งขวามาหนึ่งก็รับ หนึ่งพัน นะครับ แต่เรานะครับรู้จักแค่ A กับ B ไม่เคยรู้จักกขคงเลย ตื่นมารับงงๆครับ ซ้ายมาสองขวามาสองบริษัทจ่ายให้เราเลยครับ แบบงงครับ สองพัน บาทนะครับ อ่านะครับ แต่จุดไคลแม็กซ์มันไม่ได้หยุดนั้นนี่ครับ เมื่อกกับขอนะครับ แล้วคอกับงอนะครับ ไปสร้างสายงานของตัวเองครับ ซึ่งกกับขอเนี่ยนะครับ ไปแนะนำหนึ่งสองนะครับ อ่าขอก็ไปแนะนำสามสี่นะครับ ก็ซื้อสินค้าเหมือนกับพวกเราเลยนะครับ อ่า องค์กรก็เกิดขึ้นซ้ายมาหนึ่งขวามาหนึ่งเขาก็รับหนึ่งพันขอเหมือนกัน ซ้ายมาหนึ่งขวามาหนึ่งรับหนึ่งพันคองอเหมือนกันครับ ไปแนะนำนะครับ ซื้อสินค้าครับ ก็มีซ้ายมาหนึ่งขวามาหนึ่งรับหนึ่งพันนะครับ งอก็เช่นกัน รับหนึ่งพันแบบเดียวกันหมดนะครับ แต่เรานะครับ อ่า องค์กรไปขยายต่อ ซึ่งอยู่ในสายงานเรา เรารู้จักแค่คุณ A กับคุณ B นะครับ คุณ A กับคุณ B ก็รู้จักแค่คุณกกับขอนะครับ ไม่รู้จักหนึ่ง สอง สาม สี่ คุณ A นะครับ รับไปเลยครับ สองพัน บาท คุณ B ก็รับไป สองพัน บาท ทีนี้มาดูตัวเรา ตัวเราซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับ องค์กรเกิดขึ้นมาสี่นะครับ ซ้ายขวา ซ้ายมาสี่ ขวามาสี่นะครับ ตื่นเช้ามางงเลยครับ รับ สี่พัน บาทนะครับ อ่า แต่โดยธรรมชาตินะครับอ่าถ้าในโลกความเป็นจริงแล้วนะครับองค์กรมักจะโตไม่เท่ากันมักจะมีคนขยันแล้วก็ไม่เออไม่ค่อยขยันนะครับถ้าเกิดว่าซ้ายมาเก้าขวามาหกบริษัทจะจ่ายยังไงนะครับอ่าบริษัทจอยคอยบอกว่านะครับถ้าเกิดองค์กรครับโตไม่เท่ากันอย่างเช่นซ้ายมาเก้าขวามาหกอย่างนี้ครับบริษัทจะจับจ่ายคู่ที่น้อยก่อนก็คือจ่ายทางขวาก่อนจับจ่ายคู่ที่หกนะครับรับไปก่อนเลย หกพัน อ่าเหลือสามนะครับบริษัทก็จะรอนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับบริษัทไม่ตัดทิ้งครับตอนไหนก็ได้นะครับที่เราจับคู่นะครับถ้าเกิดว่ามีซ้ายมาสามขวามาสามจับคู่แล้วบริษัทจะจ่ายให้เลยครับ สามพัน บาทรวมกับอ่า หกพัน ก็ก็จะเป็นประมาณ เก้าพัน บาทพอดีครับอ่านี้บริษัทจอยคอยครับไม่เหมือนบริษัทอื่นนะครับอ่าเราไม่ตัดทิ้งอ่าคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับเราแบบรอนะครับไม่กำหนดระยะเวลาแล้วแต่เราเลยนะครับอ่า อ่าในแผนรายวันนะครับถ้าเกิดทีมซ้ายมาสิบห้าขวามายี่สิบรับเงินยังไงนะครับก็รับไปเลยครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันครับต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับเพื่อนๆอย่าลืมครับเราสามารถเป็นในสิบห้าศูนย์นะครับอันนี้แค่หนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับถ้ามา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันทุกวันก็รับไปเลยครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับต่อเดือนนะครับ อ่า ทีนี้ในแผนรายวันนะครับถ้าเกิด คนอ่าเราเป็น จี ดี แล้วแต่ว่าองค์กรเราไม่ได้เป็น จี ดี เป็นสมาชิกหมดเลยนะครับบริษัทจะจ่ายยังไงนะครับบริษัทบอกว่านะครับการที่เรารับรายได้ขั้นต่ำวันละพันหรือสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะเราไม่ได้นับที่คนครับเรานับที่คะแนนครับสมมติว่าคุณ A นะครับอ่าในองค์กรของเราครับไม่มีใครเป็น จี ดี เลยนะครับแต่ว่าซื้อกินซื้อใช้นะครับมีคะแนนนะครับอ่าอย่างเช่นคุณ A นะครับมีห้าร้อย พี วี ก็ไม่ได้เป็นตำแหน่ง จี ดี ถูกต้องไหมครับแต่คุณก อ่าคุณขอก็เช่นกันครับก็ไม่ได้ขึ้นตำแหน่ง จี ดี เลยนะครับแต่บริษัทนะครับเอามาคำนวณอย่างนี้ครับทุกๆ สามพันสี่ร้อย พี วี รวมกันเนี่ยบริษัทจะนับให้หนึ่งหน่วยถ้าเรามีคะแนนฝั่งซ้ายนะครับ สามพันสี่ร้อย ฝั่งขวา สามพันสี่ร้อย คะแนนเนี่ยซื้อกินรวมกันเนี่ย บริษัทจะจ่ายให้ครับ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าสมมติว่าซื้อรวมกันแล้วเนี่ยองค์กรซ้ายขวาอ่าซ้าย ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทเอ้ยซ้าย ห้าหมื่นหนึ่งพัน พี วี ขวานะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน พี วี นะครับ บริษัทจะจ่ายให้เลยครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันครับอ่าเพราะฉะนั้นครับไม่ได้เกี่ยวกับมีองค์กรเยอะเกี่ยวกับที่การเราซื้อกินซื้อใช้แล้วมีคะแนนเกิดขึ้นนะครับ อ่ามาถึงการขึ้นตำแหน่งอ่า เอ็ม ดี พี นะครับในแผนรายวันนะครับ ก็ในการขึ้นตำแหน่งในแผนรายวันเนี่ยนะครับหรืออ่า ช่องทางที่ห้าเนี่ยนะครับก็ขึ้นอย่างนี้ครับทุกๆ สามพันสี่ร้อย พี วี เนี่ยที่ซื้อกินซื้อใช้ในองค์กรเนี่ยจะนับเป็นหนึ่งหน่วยนะครับ อ่าถ้าองค์กรของท่านครับซ้ายขวานะครับซื้อกินซื้อใช้นะสะสมซ้ายมาหกร้อยหน่วยขวามาหกร้อยหน่วยเนี่ยบริษัทจะแต่งตั้งให้เราเป็นตำแหน่ง Manager ครับซึ่งตำแหน่ง Manager เนี่ยจะมีค่าบริหาร รายเดือนให้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อเดือนต่อรหัสนะครับอ่านะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่นะครับกินไปตลอดชีวิตเลยนะครับแม้ท่านเสียชีวิตก็ส่งเอ่อมอบมรดกนี้ให้กับลูกหลานได้นะครับอ่ามาในส่วนของตำแหน่งที่สองก็คือตำแหน่ง Director ในตำแหน่ง Director ก็นับต่อจากหกร้อยหน่วยนะครับก็เป็นหกร้อยหนึ่ง หกร้อยสองจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยซ้ายขวาบริษัทจะแต่งตั้งให้เรานะครับขึ้นตำแหน่งนะครับ Director ซึ่งจะมีเงินบริหารรายเดือนนะครับให้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือนต่อรหัสนะครับก็เราเป็นสามารถเป็น ตัวเราเองได้สิบห้ารหัสนะครับ อ่านะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเห็นโอกาสนะครับอ่า เกิดเกิดซื้อซื้อกินซื้อใช้นะครับเกิดขึ้นนะครับซ้ายขวา หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยซ้ายขวานะครับก็ขึ้นตำแหน่งนะครับอ่า Director นะครับ Director เช่นกันครับขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่มีเออนับ นับใหม่นะครับนับต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่าท่านสามารถส่งต่อให้เป็นมรดกให้ลูกหลานได้นะครับ อ่าตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่ง President ก็คือนับต่อจาก หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสอง จนถึง สี่พันสองร้อย หน่วยซ้ายขวาครับบริษัทจะแต่งตั้งให้เราเป็นตำแหน่ง President ครับซึ่งจะ ได้รับเงินนะครับ บริหารรายเดือนที่ให้เนี่ย ไม่เกินนะครับ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนต่อรหัสอ่าท่านสามารถนะครับอ่าส่งต่อมรดกนี้ให้กับลูกหลานได้โดยที่ลูกหลานไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำใหม่นะครับขึ้นแล้วขึ้นเลยครับอ่า นี่คือความมั่นคงของบริษัท Join Coin นะครับทีนี้เรามาดูในช่องทางที่หกกันบ้างนะครับก็คือการขึ้นตำแหน่งรายเดือน ในส่วนของการขึ้นตำแหน่งรายเดือนเนี่ยจะขึ้นยากกว่าตำแหน่งรายวันสิบเท่าครับเพราะว่าการขึ้นตำแหน่งในแผนรายเดือนครับจะนับทุกๆ สี่พันสองร้อย เอ่อหน่วยครับนับเป็นนะครับ อ่าทุกทุกๆ สี่พัน สองร้อย พี วี จะนับเป็นหนึ่งหน่วยซึ่งแตกต่างจากเอ่อการการขึ้นตำแหน่งรายวันนะรายวันจะนับที่ สามพันสี่ร้อย พี วี นะครับนับเป็นหนึ่งหน่วยแต่รายเดือนจะนับที่ สี่พัน ครับ สองพันสองร้อย พี วี นับเป็นหนึ่งหน่วยซึ่งจะขึ้นยากกว่ารายวันนะครับสิบเท่านั่นเองแต่พอขึ้นแล้วก็รับรายได้นะครับจากบริษัท Join Coin เช่นกันนะครับก็ก็เหมือนกับอ่า การขึ้นตำแหน่งเหมือนแผนรายวันเลยนะครับแต่คะแนนขึ้นจะแตกต่างกันแค่นั้นครับ อ่าก็ซ้ายขวาหกร้อยหน่วยเช่นกันก็ขึ้นตำแหน่ง Manager นะครับ อ่าถ้า หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยซ้ายขวาก็ Director เช่นกันครับถ้า สี่พันสองร้อย หน่วยก็ President นะครับอันนี้คือการขึ้นตำแหน่งของอ่าแผนในแผนรายเดือนนะครับ ค่าบริหารรายไตรมาสนะครับรับเงินปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั่วโลกนะครับก็บริษัทจะจ่ายที่สามเดือนเก้าอ่าสามเดือนหกเดือนแล้วก็เก้าเดือนครับ สำหรับยอดขายทั่วโลกสมมุติว่ายอดขายทั่วโลกแล้ว อ่า manager ได้รับอ่าห้าเอ่อประมาณห้า ห้าหมื่นบาทนะครับ อ่า ก็เอาไปหนึ่งส่วน สมมุติว่า Manager เอาไป ห้าหมื่น บาท เรามาดูที่ Director Director ก็คูณสามเข้าไปนะครับ ห้าหมื่น คูณสาม Director อ่า President ก็คูณเจ็ดนะครับ อันนี้คือรับเงินปันผลนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั่วโลกในไตรมาสนั้นๆนะครับ ในส่วนของรับเงินปันผลนะครับ อ่า ค่าบริหารรายปีนะครับ รับเงินปันผลรายปีอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั่วโลก สมมุติว่า Manager นะครับ ได้รับเงินปันผลนะครับ อ่า แปดพัน บาทนะครับ หารเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับ สมมติ Manager ได้รับ แปดพัน บาทนะครับ Director ก็คูณสาม President ก็คูณเจ็ดนะครับ แล้วก็บวกอีกสองผลประโยชน์ก็คือสองผลประโยชน์ก็คือหนึ่งเลย คือค่าประกันอุบัติเหตุสำหรับคนที่ขึ้นตำแหน่งเท่านั้นนะครับ เอ็ม ดี พี บริษัทจะมีประกันชีวิตให้ฟรีต่อหนึ่งรหัสที่ขึ้นตำแหน่ง ก็คือในกรณีเสียชีวิตนะครับ ก็รับไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อเดือน อ่า ต่อรหัสนะครับที่ขึ้นตำแหน่ง ถ้ากรณีประสบอุบัติเหตุ อ่า มีดบาดหมากัดก็รับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ต่อศูนย์ธุรกิจนะครับ อ่า แล้วก็ช่องทางที่สอง สองผลประโยชน์นะครับ ก็คือท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีนะครับ เฉพาะคนที่ทำโปรโมชั่นผ่านเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นตำแหน่ง จี ดี นะครับ คนที่ทำ อ่า โปรโมชั่นผ่านก็ อ่า นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในตำแหน่ง เอ็ม ดี พี ขอให้ขึ้นอยู่ในตำแหน่งนะครับ อ่า จี ดี นะครับ ก็คือเป็นนักธุรกิจนั่นเอง ท่านสามารถทำโปรโมชั่นนะครับ อย่างเช่น ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง ซ้ายสองขวาสองนะครับ อ่า ถ้าพอท่านทำได้นะครับ ท่านจะสามารถเข้าไป เอ่อ เอ่อ ลุ้นคูปองครับ จับ อ่า คูปองเที่ยวกับบริษัทจอยคอยฟรีนะครับ กินหรูอยู่สบายนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าโอกาสไปเที่ยวนี่สูงมากนะครับ เพราะ อ่า บริษัทจอยคอยมีคนได้ไปเที่ยวนี่เยอะมากๆนะครับ อ่า ไม่เชื่อก็ดูในรูปได้นะครับ อ่า นี่คือตัวอย่างนะครับของคนที่ติดโปรโมชั่นนะครับ ได้ไปเที่ยวดูไบนะครับ อ่า นะครับ ได้ไปกินที่หรูอยู่สบายนะครับ ที่แพงที่สุดของประเทศเขาเลยนะครับ บริษัทจอยคอยไม่ใช่เล่นๆนะครับ อ่า โอ้โห เยอะมากๆนะครับ คนที่ทำโปรโมชั่นติดนะครับ อ่า ถ้าท่านเห็นรูปผู้ชายในรูปนี้นะครับ รูปนี้มันสื่ออะไรครับ มันหมายถึงว่านะครับ เราก็เรากำลังเป็นเหมือน อ่า ผู้ชายคนนี้อยู่หรือเปล่าครับ ที่แบกรับทุกๆอย่างนะครับ อ่า ใน ในครอบครัวหรือเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวนะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งนะครับ เรานะครับทำงานไปเนี่ย ถ้าเกิด อ่า เราแก่เฒ่าไปเนี่ย แล้วคนที่เราแบกรับไว้นี่เขาจะเป็นยังไงนะครับ อ่า ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ลองเอาไปคิดดู เฮ้ย ถ้าเราทำ อ่า เรามี เอ่อ มรดกไว้ให้กับลูกหลานเนี่ย อย่างน้อยถ้าเราเจ็บเราป่วยหรือเราล้มนะครับ วันหนึ่งก็ยังมีไอ้ธุรกิจตัวเนี้ยมาค้ำจุนให้กับ อ่า ให้ลูกหลานเราหรือลูกเมียเราไม่ได้มาทำงานแทนเรานั่นเองนะครับ อ่า ก็อยู่ที่ท่านเห็นโอกาสนะครับ อ่านิสัยของคำว่าโอกาสนะครับ คือมันไม่เคยรอใครนานครับ และมันไม่สนใจด้วยนะครับ ว่าเราจะพร้อมหรือไม่พร้อม อยู่ที่เรานะครับ จะทำตัวให้พร้อมที่จะรับโอกาสหรือเปล่านะครับ อ่า ทีนี้ก็จะมาในถึงระบบที่จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับอ่า บริษัท จอยคอย ของเรานะครับ ถ้าท่านนะครับ อยากจะทำธุรกิจ จอยคอย นะครับ ท่านต้องสมัครกับทีม Edit เอ ซี เท่านั้นนะครับ เพราะอะไรครับหนึ่งเลยทีม Edit เอ ซี เนี่ยเราเน้นการทำการตลาดบนโลกออนไลน์ครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะพัฒนาตัวเองครับ อยู่ที่บ้านได้ โดยที่ต้อง โดยที่ท่านนะครับ ไม่ต้องเดินออกจากบ้านนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งรถนะครับ เข้างานประชุมที่ไกลๆนะครับ ท่านสามารถที่จะเออพัฒนาตัวเองได้จากที่บ้านได้เลยนะครับ อ่าทีม Edit เอ ซี ครับคือทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งท่านสามารถสร้างเอ่อทีมของท่านเนี่ยในโลกออนไลน์ได้หรือออฟไลน์ก็ได้ครับอ่าท่านสามารถเรียนรู้ได้จากที่บ้านได้ครับ โดยที่เรามีระบบอ่าหรือเครื่องมือให้กับท่านนะครับ อันนี้คือสมาชิกของเรานะครับโอ้โหเติบโตขึ้นทุกปีนะครับอ่าทีม อี ดี เอส ซี คือทีมออนไลน์นะครับเบอร์หนึ่งของบริษัทจอยคอยเลยนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้รับนะครับหนึ่งเลยคือเว็บไซต์อัจฉริยะครับ ให้ท่านไปทำการตลาดนะครับ อ่าฝึกอยู่ที่บ้านได้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปเดินทางที่ไกลเข้าสาขาอะไรให้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็สองเลยระบบนักธุรกิจ สามคือห้องเรียนออนไลน์ ท่านสามารถเข้าห้องเรียนออนไลน์ได้ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ที่บ้านได้นะครับ โดยที่ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องอ่าออกจากบ้านนะครับ ไป หาคนที่ไกลๆนะครับอ่าท่านสามารถที่จะเรียนในห้องออนไลน์แล้วก็พัฒนาตัวเองได้ แล้วก็สี่เลยก็คือระบบผู้สนใจนะครับ ท่านสามารถที่จะเออเอาระบบของอ่า E อ่า เอส ซี ตัวนี้ทีมเราเนี่ยที่ให้ท่านเนี่ยไปทำการตลาด แล้วก็สามารถตรวจสอบว่าเฮ้ยมีผู้สนใจ มีผู้สนใจเข้ามาในระบบเราหรือยังนะครับอ่าห้านะครับ ระบบรายชื่อผู้สนใจนะครับหกระบบจัดคลังบทความอ่า แล้วก็เจ็ดนะครับ ระบบจัดการเว็บไซต์ครับ ท่านสามารถที่จะอ่าเขียนบทความหรือมีมีเว็บไซต์ของตัวเองได้เหมือนกันครับ สามารถสร้าง ตัวตนในโลกออนไลน์ได้นะครับ สร้างความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็เข้าห้องประชุมออนไลน์เอออันนี้สำคัญมากๆ ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปที่ไกลนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าห้องประชุมหรืออ่าจะมีบุคลากรหรือเอ่อคนที่มีประสบการณ์ครับมาแชร์ประสบการณ์ให้เรา เราก็ฟังขอแค่ให้มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ทำตามอ่าระบบนะครับ ก็สามารถเข้าห้องประชุมได้นะครับ อ่า เก้านะครับ อ่าท่านจะอ่ามีกลุ่มสอนงานนะครับพอท่านมีปัญหาอะไรนะครับ ท่านก็สามารถที่จะโพสต์ในกลุ่มสอนงานได้นะครับ ก็จะมีคนมาช่วยตอบให้ท่านแก้ไขเอ่อความกังวลให้กับท่านนะครับ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมท่านจะต้องเข้าร่วมกับธุรกิจนะครับกับ ทีม Edit เอ ซี นะครับที่จะทำเอ่อ Join Coin นะครับต้องทำกับทีม Edit เอ ซี เท่านั้นนะครับ อ่าเนี่ยผมจะมาบอกคร่าวๆว่าเฮ้ยถ้าท่านได้ระบบนี้ระบบมันทำงานยังไงนะครับอ่าพอท่านได้ระบบตัวนี้นะครับผมบอกไว้เลยครับท่านจะสามารถอ่าสร้างอ่า list รายชื่อหรือผู้สนใจครับใน ระบบของท่านได้โดยที่ท่านไม่ต้องเดินออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวนะครับท่านสามารถทำออนไลน์ก็ได้ทำออฟไลน์ก็ได้นะครับแล้วระบบมันทำงานยังไงนะครับพอท่านได้ระบบตัวนี้อ่าเราจะเห็นเว็บไซต์ อ่าทางทีมงานจะให้เว็บไซต์อยู่สองเว็บไซต์ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของระบบเราเองอ่าระบบเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเอาไปทำการตลาดยังไงนะครับก็ อ่าก็อย่างเช่นเพื่อนๆมีวิดีโอนะครับ อาจจะเอาเอ่ออาจจะทำวิดีโอนะครับอาอาจจะทำการตลาดด้วยวิดีโออย่างนี้ท่านก็สามารถที่จะ อ่าอธิบายด้านล่างวิดีโอแล้วก็มีลิงก์ของเพื่อนๆที่อ่าทีมงานหรือระบบมอบให้เนี่ยเอาไปแปะไว้กับอ่ากับวิดีโอด้วยนะครับเพื่อให้ผู้ที่สนใจได้ดูวิดีโอของเพื่อนๆที่ทำการตลาดแล้วเกิดความสนใจเนี่ยแล้วก็สามารถคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับสามารถอ่ามันจะทำให้ผู้สนใจเนี่ยครับเข้ามาเป็นองค์กรหรือ downline หรือสมาชิกในสายงานเราในอนาคตนั่นเอง ซึ่งพอเขากรอกปุ๊บนะครับเราไม่ต้องทำอะไรครับระบบจะทำงานทำงานเองครับก็คือพอเขากรอกข้อมูลปุ๊บนะครับระบบก็จะส่งอีเมลไป follow เองให้เขาอ่านทุกๆวันครับพอเขาอ่านอีเมลแล้วเขาก็จะคลิกเข้าไประบบผู้มุ่งหวังครับพอเขาคลิกไประบบผู้มุ่งหวังปั๊บนะครับเขาก็จะ อ่าเราในระบบเราก็จะมีห้องเรียนครับให้อ่าผู้สนใจหรือผู้มุ่งหวังครับที่เขาแบบอยากจะเอ่อทำธุรกิจกับอ่าธุรกิจเราเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ครับพอเขาเรียนรู้ปุ๊บเขาเกิดอยากสมัครก็จะมีแบบฟอร์มให้สมัครนะครับ ซึ่งมันหมายความว่าเราแค่ อ่าทำการตลาดอย่างเดียวนะครับซึ่งทุกๆทุกๆอย่างครับระบบจะคัดกรองแล้วก็ทำอ่า follow หรือส่งอีเมลไปเองโดยที่เราไม่ต้องส่งอีเมลนั่นเองนะครับบริษัทจะเป็นเอ่อระบบจะเป็นตัวคัดกรองอีกตัวหนึ่งครับให้กับเรานะครับอ่าดีไหมล่ะครับ อ่าเรามีเอ่อสำหรับใครนะครับที่ยังออกแบบหน้าตาเว็บไซต์ไม่เป็นนะครับเราก็มีหน้าตาเว็บไซต์สำเร็จรูปให้กับท่านนะครับ อ่ามีทั้งหมด สิบกว่าหน้าตาเว็บไซต์ครับซึ่งยังไม่มีโลกออนไลน์ตัวไหนทำได้เหมือนกับทีม Edit เอ ซี ของเรานะครับ อ่า ท่านสามารถเข้าห้องประชุมนะครับได้นะครับโดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางที่ไกลขอแค่ให้มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็นั่งพัฒนาตัวเองหรือนั่งฟังอ่าทีมที่มีประสบการณ์เขามาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ อ่าพัฒนาตัวเองได้ที่บ้านได้นะครับอ่า โคตรดีเลยถ้าเอ่อไม่สะดวกนะครับสามารถเข้าห้องประชุมผ่านมือถือได้นะครับ อ่าไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าแต่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับมือถือก็เข้าได้ครับเพียงแค่ท่านไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Click Meeting นะครับท่านก็ล็อกอินแล้วก็ใส่รหัสล็อกอินชื่อเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าและท่านยังจะได้รับนะครับเว็บไซต์นะครับในการขายใครที่ชอบขายของนะครับสามารถท่านจะสาท่านจะได้เว็บไซต์ตัวนี้ครับซึ่งมีสินค้าให้ท่านขายอยู่ประมาณกว่า สองหมื่น รายการท่านสามารถเลือกสินค้าในบริษัทของเรานะครับเอาไปขายเอ่อในโลกออนไลน์ได้นะครับอ่า ดีไหมล่ะครับ และท่านยังจะได้ที่ระบบสนับสนุนอีกตัวหนึ่งก็คือระบบ Edit แปดห้าสี่ แปด Step ห้า Start สี่ Follow นะครับ ให้กับท่านได้เดินตามระบบใครนะครับที่เข้ามาในธุรกิจแรกๆนะครับ ผมเชื่อว่าทำอะไรไม่เป็นเลย แล้วก็เริ่มต้นยังไงก็ยังไม่รู้นะครับอ่าแปด step ห้า Start สี่ Follow นี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นเส้นทางหรือ จี พี เอส ให้เพื่อนๆได้เดินตาม step นี้ครับอ่าไม่ยากเลยนะครับ ท่านจะได้รับตัวนี้ฟรีจาก upline ของท่านนะครับ ถ้าท่านได้เข้าร่วมธุรกิจกับ ทีม อี ดี เอส ซี ที่จะทำบริษัท จอยคอยนะครับ ธุรกิจกับ จอยคอย ผมแนะนำทีม อี ดี เอส ซี อย่างเดียวครับ อ่า ก็หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันในอีกไม่ช้านะครับ ยังไงก็วิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณครับ